สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด บ่ายนี้เจอกัน เพนกวิน เปิดหน้าปลุกม็อบใหญ่ราชดำเนิน เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2563 นายพริช ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน แกนนำม็อบปลดแอก ผู้ต้องหาคดียุยงปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบ จากการเป็นแกนนำชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งต่อมาศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยมีเงื่อนไขห้ามกระทำผิดซ้ำ ยังคงเดินหน้าชักชวนให้มีการชุมนุมในวันที่ 16 สิงหาคม ปี 2563 อย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุด นายพริษฐ์โพสต์ภาพและเขียนข้อเรียกร้อง 10 ข้อ บนเวทีชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เพนกวิน พริช ชิวารักษ์ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2563 ที่ผ่านมา โดยระบุว่า ก่อนจะไปพักผ่อน ขอฝากอีกเรื่องนะครับ ผมขอประกาศอีกครั้งว่าการต่อสู้ของเราตอนนี้ยกระดับมาไกล เราไม่ได้สู้กันกับแค่คณะเผด็จการทหาร แต่เรากำลังสู้เพื่อแก้ปัญหาสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นปัญหาคาราคาซังที่ถูกซุกไว้ใต้พรมมานานหลายทศวรรษ ผมไตร่ตรองมาดีแล้วว่าเราจะต้องสู้กันในเรื่องนี้ เพราะวลีที่ว่าให้มันจบที่รุ่นเรา ก็คงเป็นได้แค่ความฝัน ถ้าเราไม่พูดเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผย เพราะนี่คือแก่นกลางของปัญหาการเมืองไทย ไม่แก้เรื่องนี้ก็แก้อะไรไม่ได้อย่างยั่งยืนครับ สุดท้ายขอฝากข้อเรียกร้อง 10 ข้อของเวทีธรรมศาสตร์ที่เขาโกรธนักโกรธหนาให้ได้ดูได้ชมกันครับ 1. ยกเลิกมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญที่ว่าผู้ใดจะกล่าวฟ้องร้องกษัตริย์มิได้ และเพิ่มบทบัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎรสามารถพิจารณาความผิดของกษัตริย์ได้ เช่นเดียวกับที่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎร 2. ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 รวมถึงเปิดให้ประชาชนได้ใช้เสรีภาพแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ได้ และนิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดีเพราะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ทุกคน 3. ยกเลิกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พ.ศ.
2561 และให้แบ่งทรัพย์สินออกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงการคลัง และทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่เป็นของส่วนตัวของกษัตริย์อย่างชัดเจน 4. ปรับลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับสถาบันกษัตริย์ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศ 5. ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์หน่วยงานที่มีหน้าที่ชัดเจนเช่น หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ให้ย้ายไปสังกัดหน่วยงานอื่นและหน่วยงานที่ไม่มีความจำเป็นเช่นคณะองคมนตรีนั้นให้ยกเลิกเสีย 6. ยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมดเพื่อกำกับให้การเงินของสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้การตรวจสอบทั้งหมด 7. ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ 8. ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และการให้การศึกษาที่เชิดชูสถาบันกษัตริย์แต่เพียงด้านเดียวจนเกินงามทั้งหมด 9. สืบหาความจริงเกี่ยวกับการสังหารเข่นฆ่าราษฎรที่วิพากษ์วิจารณ์หรือมีความข้องเกี่ยวใดๆกับสถาบันกษัตริย์ 10. ห้ามมิให้ลงพระปรมาภิไธยรับรองการรัฐประหารครั้งใดอีก ข้อเรียกร้องเหล่านี้หาใช่ข้อเสนอเพื่อล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไม่ แต่เป็นข้อเสนอโดยความปรารถนาดีเพื่อให้สถาบันกษัตริย์ได้อยู่เป็นมิ่งขวัญให้แก่ประชาราษฎรภายใต้ระบอบประชาธิปไตยต่อไป ศัตรูของเรามีคนเดียวนะครับ เจอกันราชดำเนิน วันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งล่าสุด ทางเพจ Facebook ของคณะประชาชนปลดแอกหรือ Free People ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ไว้ว่า อย่าลืม 16 สิงหาคมนี้ 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขีดเส้นตาย ไล่เผด็จการไปพร้อมกัน นายแพทย์สุพัฒน์ขอโทษจากใจ เคยหลงผิด ร่วมม็อบ กปปส.ต้นตอพาชาติล้าหลัง ในสถานการณ์ที่กำลังถูกจับตามองของการชุมนุมม็อบนักศึกษาที่ออกมาแสดงความไม่พอใจกับการบริหารประเทศของรัฐบาลจนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์และตีเป็นวงกว้าง ล่าสุดนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะ จังหวัดสงขลารองประธานชมรมแพทย์ชนบทภาคใต้ในฐานะนักเคลื่อนไหวทางสังคม การเมืองและพลังงาน ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่า วันแห่งการปลดปล่อยของผมเอง คำขอโทษจากหัวใจ จากปรากฏการณ์ความตื่นตัวและความกล้าหาญของนักศึกษาและนักเรียนทั่วไทยที่ออกมาแสดงเชิงสัญญะในการเรียกร้อง ให้เผด็จการอำนาจนิยมในระบอบประยุทธ์และพวกลงจากอำนาจคืนอำนาจให้ประชาชนด้วยการยุบสภาและร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำให้ผมต้องทบทวนตนเองทบทวนวิธีคิดของตนเองและผมต้องยอมรับความจริงว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ไปกวักมือเรียกทหารมาทำให้เกิดการรัฐประหาร และสานต่ออำนาจอย่างฉ้อฉลมาถึงปัจจุบัน ผมคือส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ที่สร้างหายนะทำให้ประชาธิปไตยต้องถอยหลังไปอีกหลายสิบปี ตลอดเวลา 6 ปีที่ผ่านมาจากการรัฐประหารคสช.เสียงเหล่านี้ดังอยู่ในหูของผมมาตลอด ดังบ้าง เบาบ้าง แล้วแต่จังหวะชีวิต และสถานการณ์บ้านเมือง การเคลื่อนไหวที่ผ่านมาของผมในขบวนกปปส.นั้นความตั้งใจของผมและพี่น้องจำนวนมาก มุ่งหวังเห็นการปฏิรูปและเห็นประชาธิปไตย เดินไปข้างหน้า ทุกคนขับเคลื่อนอย่างมีความหวัง โดยที่ไม่ตระหนักเลยว่า การไม่ยอมรับการยุบสภาและการเลือกตั้งใหม่ในครั้งนั้น ซึ่งเป็นทางออกสำคัญในระบอบประชาธิปไตย จะเท่ากับการสร้างเงื่อนไขและส่งเทียบเชิญให้กับคณะรัฐประหาร จนนำมาสู่การรัฐประหารคสช.และฟื้นฟูระบอบทหารอำนาจนิยม และรัฐราชการ จนประเทศไทยถอยหลังไปนับ10 ปี และเป็นภาระให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ต้องมาต่อสู้อย่างกล้าหาญในวันนี้ หลังจากที่ผมไปสังเกตการในเวที #ธรรมศาสตร์จะไม่ทน บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องกล่าวคำว่าขอโทษกับน้องนักเรียนนักศึกษาและทุกคนในสังคมไทย ที่ผมได้เข้าร่วมการชุมนุมกปปส.จนนำมาซึ่งการรัฐประหารในครั้งนั้น ผมตระหนักชัดแล้วว่าไม่มีหรอกทางลัดสำหรับการสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในสังคม อำนาจพิเศษใดๆ เช่นรัฐบาลแห่งชาติ รัฐบาลเฉพาะกิจ ก็คืออีกอำนาจเผด็จการชนชั้นนำหนึ่งทั้งสิ้น ก้าวไม่ข้ามและวนในวงจรเดิม การเปลี่ยนแปลงใหญ่ต้องขยับจากฐานราก ต้องกระเพื่อมมาจาก ประชาราษฎร ต้องไม่ส่งไม้ผลัดให้กับทหารหรือชนชั้นนำ ต้องอดทนตามหนทางในระบอบประชาธิปไตยที่เคารพเสียงส่วนมากของสังคม ในวันนั้นผมออกนอกลู่นอกทาง หวังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางลัด ซึ่งไม่มีจริง และยังถูกฉวยพลังและความคาดหวังของประชาชนไปเสวยอำนาจ ในนามเผด็จการคสช.ที่เลวร้าย นี่คือคำขอโทษจากใจ วันนี้ผมมีความสุขแล้วที่ได้ปล่อยวางอัตตาที่ผมได้ถือไว้ตลอด 6 ปี และผมก็ยืนยันที่จะเป็นอีกหนึ่งพลังในการร่วมขบวนการกับน้องๆนักศึกษา ในการสร้างสรรค์ประชาธิปไตย และสร้างการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมไทย ให้ก้าวข้ามจากอำนาจเผด็จการ อำนาจนิยมสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ประเทศไทยนับจากวันนี้ไปจะต้องไม่เหมือนเดิมหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมขบวนการนกหวีดที่นำมาสู่การรัฐประหารในครั้งนั้นแม้ช่วงท้ายๆก่อนรัฐประหารจะถอยออกมาไม่ร่วมขบวนการเพราะความรุนแรงที่เกิดขึ้นและสบถต่อการยึดอำนาจในครั้งนั้นจนนำพาให้ชาติล่มจมและวิบัติมาตลอด 6 ปีนี้แม้ตลอด 6 ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติ การกับพี่น้องภาคใต้เพื่อแสดงออกว่าต่อต้านเผด็จการไม่ยอมรับอำนาจเหนือที่กดทับความเห็นต่าง ก็คงไม่เพียงพอกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติในตอนนี้ขอโทษทุกฝ่ายและขอบคุณน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ลุกขึ้นมาส่งเสียงแทนหลายคำในใจของข้าพเจ้าและขอประกาศยืนหยัดเคียงข้างน้องๆเพื่อล้มล้างอำนาจเผด็จการไปด้วยกัน ยินดีด้วยแต่อยากจะบอกว่าผลพวงจากกปปส.มันกระทบทุกคนในประเทศนี้ยิ่งคนที่ไม่เห็นด้วยกับกปปส.ยิ่งเจ็บมากกว่าพวกคุณเป็น10 เท่าแม่งโคตรเจ็บใจเลย ยังไม่สายครับประชาธิปไตยต้องแก้ด้วยวิถีทางแห่งประชาธิปไตยเท่านั้นผลที่เกิดขึ้นจากระบบประชาธิปไตยไม่ต้องดูไกลดูตัวอย่างเองเป็นหลักว่าสถานะสภาพทั่วไปเป็นอย่างไรดีขึ้นหรือเลวลงเพราะเราคือหน่วยหนึ่งของสังคมของประเทศขอบคุณมากๆที่ทำไม่ถูกต้องแล้วกล้ารับขอบคุณจริงๆครับ ผมร่วมขอโทษด้วยพี่ตอนนั้นถึงขั้นลางานไป 4-5 วันบ้ามากๆบ้าชิบหายแต่ก็คิดว่าทำไปมันจะดีขึ้นอยากให้มันดีขึ้นสุดท้ายก็แย่กว่าเดิมถือว่าเราหลายคนได้ผ่านเหตุการณ์ไปด้วยกัน ขอบคุณครับพี่และขอโทษ ด้วยคนครับอย่างไรก็ตามเราจำนวนมากได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้มาด้วยกันเพื่อที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีก พวกคุณคือกลุ่มคนที่ถูกหลอกใช้ในแผนของเขาเฉยๆจุดหมายปลายทางของเทือกแค่ให้ประยุทธ์มามีอำนาจเทือกไม่ได้ต้องการยุบสภาเพราะยุบไปคนที่ขึ้นมามีโอกาสจะไม่ใช่พวกตนจุดหมายจริงๆคือรัฐประหารเท่านั้นให้ทหารคุมเกมแล้วแทรกแซงทุกอย่างกอบโกยให้มากที่สุดแจกจ่ายผลประโยชน์ให้พวกตัวเองดูได้จากการแต่งตั้งสวรัฐมนตรีหรือชมรมต่างๆขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและแนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ